ใช่
ตอบตอบดีถูกใช่ไหม
ถูกแล้วถูกแล้ว แต่ว่าระวังพื้นนะแต่พื้นมันออกช้าดูนิดๆหน่อยๆพอพื้นช่างแม่งมัน กินข้าวด้วยจ้า
ต้องอัดคลิปไว้
เปลี่ยนหมดละ แต่แล้ว
วันหลังไหมลูกรีบไม่ใช่เหรอ ทำไมพี่เอกดูผอมเลยว่าชุดนี้
แต่มากินข้าวตลอด
เนี่ยพอแต่งเอาพี่เอกโปเกมอน
ใช่ ไปไปไปไหนไม่รู้ดีมั้ง
เก่งแล้วเก่งแล้ว ผมผมก็งงเหมือนกันเลย
คุณทำอะไรจู่ๆคุณก็รักกันเฉยศิษย์อาจารย์นั่นน่ะ
เออทิเบตลาดภู
เอาไป
อ่ะไฟนอลรันปูครับ
อ่ะพรุ่งนี้สภาพซอมบี้ไปทำงานเออกันไหมเนี่ย
เออก็เออพรุ่งนี้ผมประชุมเก้าโมงเช้าเริ่มงานแปดโมงครึ่งเออ
เขาถามอะไรก็พยักหน้าไปก่อนนะน้องหมูพยักหน้าไว้อืมอืมเออเออนั่นแหละแล้วประชุม
เขาบอกเดี๋ยวเจอตอนบ่ายตอนเช้าจะเป็นซอมบี้
ลาทูตลอดไป
ดูคุณแซฟอยู่เหมือนกันนะนางก็ทำงาน ฉันตื่นบ่ายแล้วฉันสบายอยู่
ตื่นเจ็ดโมง
พี่ก็เปิดร้านเนี่ย ทำไมไปส่งของลูกค้าดึกจังพี่ ว่างตอนนี้เหรอ เออมันมาแล้วแต่วันใช่ไหมแล้วแต่ขายได้ตอนไหนไม่ เหมือนร้านลูกชิ้นเนาะ นอกคู่นอกคู่นอกคู่ คู่นะคุณแจ๊คคู่ ปล่อยมาแก๊ปคู่ปล่อยมาแก๊ปคู่ อะไรตังพี่ตังทั้งนั้นคู่คุณแจ๊คคู่คุณแจ๊คไปไหน หนึ่งไรล่ะฉันรับคนเดียวนั่นน่ะ
ไม่แต่ว่าเพราะว่าเป็นแทงไงครับรับคนเดียวได้
ลงหัวเธอนะเธอระเบิดเองนะ เออ
เพราะว่าชุดแรกลงดีเพจไปแล้วไงล่ะ
เป็นแผนนะคุณแซฟ
เปล่าแค่ไม่ทัน
คือแบบลูกค้าคนนึง เขาจะเตรียมของ แล้วพอเรา
อีกแค่ อ่ะ โอ้กระดิ่งใจเกิน พี จี ซี ดี มันนาน ก็เลยปาขวานได้เรื่อยๆ เหมือนจะดีอะ แต่พอปาขวานนี่นะพี่ active uptime เยอะตลอด แต่คือ damage น่ารักสุดกิน ไอ้แยก knockback แยก โอ้
โอ้
เชี่ย ลืมกด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ลืมเลยลืมแบบลืมสนิทไปเลย อ่านท่าเสร็จแล้วก็เออลืม แอะแอะกดบัฟให้ตัวเองก่อน ไม่แล้วคืออมตะไม่กี่วิเองแล้วถ้าให้รับรอบนั้นทำไมมันไม่พอวะมันไม่ไม่ยาวไม่พออ่ะ
มันยาวไม่พอต้องงั้น
เออ
อย่างนั้นจริงๆอ่ะผมว่าลูดสองบัฟใหญ่แล้วรับดีกว่าไหม
ใช่ใช่ใช่มันไอ้นั่นด้วยแหละฉุกเฉินด้วยไงไม่ไม่ทันตั้งตัวรีบไงเออแต่จริงๆรูดบัฟตามก็ได้แต่พี่รูดแล้วพี่รูดแล้วแต่ว่าด้วยความที่พอมันอมตะก่อนใช่ไหมมันกดเลือดเราลงไปไงมันเลย นี่ มันโดนเอเอตายซะก่อนอ่ะ เอ้ยใจจะดีแล้ว กู้ไหนไหนกู้ไหนกู้กู้ไหน เออเหมือน เบิร์ดเหลื่อมหรือเปล่าวะหรือเปล่า อ๋อไม่เหลื่อมหรอก นึกว่าตุยแล้วเลื่อนหมด เลขสองเลขสอง
แทงคิวเล่นก่อน
เลขสองจ้าอย่าเก็บตะเบนอย่าเก็บอย่าเก็บ knockback แยก knockback knockback แยกนะ
เรื่องลูกตาล
เออไม่ไม่ไม่ตายดูโอเค
ใช่ใช่ไม่ตาย
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเล่นไฟ ยิงก่อน
นี่ก่อน
ตัดได้เลยเด้อ
อ้าว
มันเป็นเหยียบไปโดนนะ
ก็อยากจ่ายเจ๊ตรงนี้เลยผม
แตง
ไม่โดน
โอเค
มานาแทบจะขาดใจ
มานาจะขาดใจ
อยากเล่นไงอยากเล่นตัวที่แบบแปลงร่าง ไล่ไล่ไล่โหลดอะไรของนางไม่รู้
มันไล่ไล่จริงแต่ว่ามันแลกกับ แคส โลละพันเอ็ม
เบิร์นเลยเบิร์นยาวๆเลยดิ
ไล่ไล่มันมัน
เออไล่มันเลย
ด้วย
เปิดแกอีก รู้สึกว่าแยกใครดีแลกกันแลกกันแลกกัน ไปอยู่ตรงแก๊สดิ
แยกเด้อ
เขาจะเก็บ ถอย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  เข้าในไปเยอะๆ แยก แยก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 เดี๋ยวเขาเก็บแล้วค่ะ
มานาไม่มี
โอเค จะได้ตีหน่อยอยู่นู่นเขาไม่ได้ตี
เอาใจเหลือเกินเรา
โอ้โหไม่กับน้องหมูเนี่ยคือชิปกันแล้วน้องหมูมามาเก็บที่เออย่างเสียว มาเล่นเลขสี่ก่อน ไปเต้นดีๆหน่อย ของง่ายๆหน่อยอย่ามีศพเลย ใครตายไม่เสียวเท่าน้องหมูตายข้าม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  ไปไปไป งานเอามาถอยมาดกถอยมาดกกู้นะกู้ ให้ยันกันตายเลยนะ โอ้ยพี่เอกแบบนั้นเหรอพี่ น้องซ้ายเช็คอินออฟหันไปดูเลือดพี่มิดบ้ามเลย พี่เออแก๊ปไปเร็วแล้วโดนฆ่ามันหรือเปล่า เพราะคุณเซฟไม่ได้รถนะเมื่อกี้แต่ของพี่นี่คือแบบโอ้ อันนี้ต้องหมุน
ทุกคนถอยทุกคนถอย ออกออก
สอง สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดฮิวได้
แล้วก็อีก
หาย
ไม่มันมันหน่วงคือหนึ่งจุดห้าวิไอ้เหี้ยขอร้อง
เออ ทำไมมันใจร้ายจังอะ
น้ำน้ำหนึ่ง
หัวสองถอยด้วยครับ ถอยด้วยครับถอยด้วยครับ มุดได้มุดได้มุดได้ดูท่าบอสด้วยท่าบอสด้วยดูพื้นด้วย เย็นเย็น หลบด้วยหลบพื้นหลบพื้น นอกแยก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 ออกไปข้างนอก แยกแยกแยก โอ้ยคุณแสบเสียวเลยนิดเดียวจริงๆอ่ะเกือบพลิก อ้าวเบลลี่เป็นไรอ่ะ
ไม่พอขาดไปนิดเดียว
เอาเอามีมีเช็คให้มีเช็คให้เออเช็คออกมาสิ มันมากับไม่ทัน เออเบลลี่อย่าซนเบลลี่ดูอย่าเพิ่งซน
มีโล่แล้วแต่ขาดเนิดเดียว
อ๋อแล้วว่าเราเบิร์ดปะ
ยัง
อ๋อเขาเป็น
ยังยังยัง
เขาเป็นเบิร์ดหนึ่งนาทีไงเขาก็เลยถามว่าคุณเบิร์ด บอยด็อกบอยด็อกบอยด็อก นะเดี๋ยวขอ อ๋อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเบี้ยวเองอีกขอดูแป๊บนึง
เลิกต่อยแทง
เออหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่พี่เอก ทำไมพี่เดินออกไปนะ
หายแล้ว
อยู่ที่เดิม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 
อยู่ที่เดิม
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
เป็นแก๊ปเป็นแก๊ปแก๊ป โอ้ตายแล้วทำไมพี่เอกซนล่ะพี่
โอ้โห ผมแทบไม่ได้ตีเลย
เออ เดี๋ยวเอ้ยกูต้องมานั่งดูไอ้นั่นตัวเองดูอมตะจะบทตอนไหน
ตัว เดี๋ยวรอก่อนก็ได้มั้ง
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย วกแล้ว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 
ตายเป็นหมู
ไม่ไหวจริงมันละมัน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 หลายฮิตอะ
ไม่คือผมผมกดไอ้นั่นกดผิดด้วยล่ะ
เออไม่งั้นหนูเดินออกไปเลยตอนตอนที่มันหมดอะ เออยาได้อีกขวดนึงกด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 
เราบีได้นะครับ
เอลบีให้ทีเออกดเออได้เสร็จก่อนก็ได้
อติเอ่อกดละ
โอเคกดยาด้วยนะกดยาด้วยกดกินไปเถอะมันจะตายหาละ
ไม่มีกดโล่
เออที่นี่
พอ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 อย่าดาวอย่าดาวอย่าดาว
ไม่ใช่ไม่ทัน
อยู่ไหนไปอยู่ไหนไป
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออกูจะเป็นลมกับมึง
Motherfucker
เบลลี่หนึ่งศพนะเว้ย
Son of the beach
ยังรอดนะ
มันไม่ขอขอนไปกัน
มีโล่แล้วแต่แบบขาดไปแบบห้าเปอร์เซ็นต์เลือดห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะทำไมอ่ะ
เบลลี่ยืนยืนเบลลี่ยืนไกลไอ้นี่อ่ะยืนไกลยืนไกล healer ฮิว
เปิดกล่องก่อนเปิดกล่องอย่าเพิ่งเปิดเช็คของก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะครับ เออโลของแล้วก็ถ่ายรูปไลฟ์ของแล้วถ่ายรูป
นั้นต้องให้เบลลี่เป็นพิเศษอ่ะ
โลโลให้เสร็จแล้วไปนอนเพราะว่าถ่ายรูปถ่ายอาทิตย์หน้าได้
โอเค
มัน